สวัสดีค่ะ อาจารย์สุภาพร บูรณประทีปรัตน์ค่ะ อาจารย์ประจำแผนก Electronic และแมคคาทรอนิกส์ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับเทอมสองค่ะสำหรับเทอมสองที่นักศึกษาปวชหนึ่งนะคะในสาขาของแมคคาทรอนิกส์นะคะที่จะได้เกิดการเรียนรู้ในเทอมนี้ค่ะ ก็จะมีอยู่สองโมมีอยู่หนึ่งโมดูลนะคะสองรายวิชาค่ะที่จะได้เรียนกันค่ะ ไปดูกันค่ะในรายวิชาแรกค่ะ ก็คือวิชาเขียนแบบแมคคาค่ะ ซึ่งในรายวิชานี้นะคะก็จะมีความน่าสนใจนะคะที่นักศึกษานั้นเนี่ยจะได้มีการออกแบบนะคะในส่วนของชิ้นส่วนของเชิงกลของทางแมคคาทรอนิกส์ค่ะ จะมีการเรียนรู้นะคะรวมไปถึงการออกแบบที่มีลักษณะที่เป็นแบบสองมิติแล้วก็สามมิติค่ะ วิชานี้ก็จะเป็นวิชาอุปกรณ์นะคะอิเล็กทรอนิกส์นะคะแมคคาทรอนิกส์ค่ะ ในรายวิชานี้ก็จะเป็นวิชาที่เกิดการต่อยอดจากในรายวิชาของการเขียนแบบนะคะ เอามาทำการบูรณาการองค์ความรู้นี้ให้เกิดเป็นวงจรที่แท้จริงให้เห็นของจริงได้สัมผัสกับอุปกรณ์จริงนะคะ รวมไปถึงการวัดและทดสอบวงจรค่ะ เราก็จะมีเป็นลักษณะของอุปกรณ์และวงจรที่นักศึกษานั้นสามารถประยุกต์ใช้นะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เห็นงานจริงอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ เป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในภาคเรียนที่สองนี้ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับปลายเทอมค่ะ เราจะมาดูกันว่าผลงานนักศึกษานั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ